เอาที่ระวังไปครับ
รอบรอบชิงฮะ
โอ้โตโน่หนีเลยครับ ไม่คอยแล้วเห็นอะไรลอยอยู่ริบๆข้างหน้ารีบไปเลยครับ
โอ้ยตับป้า
แจ็คคนทำรถมันทำไม่ดีแจ็ค โตโน่ผ่านหนึ่งนะครับ
บังคับยากนะ
ยากครับ เพราะว่าเรามายืนอยู่ข้างบนเราจะไม่รู้เลยอันไหนซ้ายอันไหนขวา
ใช่
ผมไม่ไม่รู้เลย
โตโน่ รอบสุดท้ายของโตโน่นะครับ
นอกรอบแล้ว โดนแล้ว
พยูนหนีจนได้นะครับ
โดน
ไม่โดนน็อกนะครับโตโน่เข้ารอบครับ
โดนไม่โดนเลย